สวัสดีครับก็จะมาแก้ไขเครื่องมันฟ้องนะครับ ว่าอุปกรณ์มันใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น HUAWEI GR5 2017 นะครับ อย่างแรกก็ถอดซิมนะครับ ฝาหลังเนี่ยมันโก่งมาเพราะว่า ผมวิเคราะห์ว่าแบตมันบวมนะครับผม รุ่นนี้มันนานแล้วนะครับผมก็ ไม่มีเวลามาตัดต่อคลิปนะครับผม ก็แซะนะครับถอดฝาหลัง ตัวนี้ครับ มีน็อต2ตัวนะครับเป็นสลักมันจะปิดใส่แพรแบตแล้วก็จะเป็นสายแพรบอร์ดลงมาชุดล่างนะครับ ฝาหลังเราก็ไม่ต้องใช้ลมร้อนนะครับมันก็จะ ง่ายนะครับเป็นรุ่นเก่าๆนะครับผม รุ่นนี้หลายๆคนอาจจะเลิกใช้กันมาเยอะนะครับแต่ผมก็ ลงไว้สำหรับคนที่ว่า อาจจะมีปัญหาในรุ่นนี้เวลาถอดแบตก็ระวังสายแพรเส้นนี้นะครับเวลาเราแซะอะไรนะครับมันจะเป็นสายแพรจอนะครับ ถ้าเราแซะขาดไปเนี่ย มันก็จะเป็นงานหยาบหรือว่างานช้างนะครับผมแต่ที่เราจะเปลี่ยนแบตนะครับเราต้องไปเปลี่ยนจอนะครับเครื่องตรงนี้ครับผมวิเคราะห์ว่ามันเป็นแบตเพราะว่า มันดันหน้าจอจนหน้าจอแตกแล้วก็ฝาหลังหลุดนะครับแล้วก็น้ำมันเป็นน้ำมาเลยนะครับแล้วก็เครื่องมันแจ้งว่าอุปกรณ์ใช้ไม่ได้ด้วยนะครับผมก็ วิเคราะห์ว่าจะเป็นแบตนะครับผม ตัวนี้นะครับแบตมันจะเป็นกาวด้านล่างนะครับถ้า เครื่องไม่เคยเปลี่ยนมาเนี่ยครับมันก็จะ แซะยากหน่อยนะครับเพื่อนๆเวลาแซะเราก็ระมัดระวังนะครับ ผมก็จะใช้น้ำมันร้อนสั่นเพื่อที่จะคลายกาวนะครับแล้วก็ใช้มือแซะด้วยนะครับงัดด้วยอะไรด้วยนะครับ ถามว่าบางทีเพื่อนๆมองว่าแรมเหมือนง่ายนะครับแต่เวลาทำถ้าเราผิดพลาดไปเราก็จะต้องเสียอะไรครับเพื่อนๆตัวนี้ครับจะเป็นกาวนะครับ ผมก็จะใช้เป็นกาวส่วนเดิมด้วยแล้วก็จะใช้เป็น กาวตัวใหม่ด้วยเวลาลงใส่แบต นะครับผม ตัวนี้ผมจะลองให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบแบตแล้วก็ลองเปิดเครื่องดูครับเพื่อนๆ อุปกรณ์มันแจ้ง นะครับว่า แบตตัวนี้ใช้ไม่ได้มันก็จะขึ้นเป็นประมาณนี้นะครับผม นะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะลองเปลี่ยนแบตเป็นงานตัวนี้นะครับ ผมก็จะลองใส่ไปว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ ตัวนี้พอเราเปลี่ยนแบตมาก็ใช้เป็นปกตินะครับ ปัญหาตัวนี้ก็คือเป็นที่แบตนะครับแบตมาเป็นน้ำเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็ พอรู้แล้วว่าเป็นตัวนี้นะครับ ก็ประกอบไปนะครับ เพื่อนๆหลายท่านสมมติว่ามันแจ้งเตือนมาแบบนี้นะครับ บางทีเราวิเคราะห์เอ้ยเครื่องมันพังหรือว่ามันเป็นอะไรนะครับผม เครื่องตัวนี้เวลาผมทำผมก็จะให้ลูกค้าทิ้งไว้นะครับ แล้วผมก็จะไปลองแบตนะครับ ผมก็จะ แก้ปัญหานะครับทีละขั้นตอนนะครับ ไปไปมาก็เป็นที่แบตนะครับ ผมก็จะประกอบกลับเลยนะครับ แล้วก็ ลงกาวส่วนหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่า แบตมันบวมมันดันจนฝาหลังหลุดมาเลยนะครับ เวลาเราลงกาวเสร็จแล้วก็หาอะไรรัดที่หน้าจอ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นถาดซิมนะครับ เครื่องตัวนี้ก็เผื่อเพื่อนๆยังใช้อยู่แล้วก็มีอาการแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเปลี่ยนแบตดูนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนแบตไม่หายก็ ลองไปร้านนะครับ ให้ร้านเช็คนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ถ้าดูแล้วมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ